โกเบ เมืองท่า แหล่งการค้า อุตสาหกรรม และความโรแมนติก อิ่มจากอิจิรันราเมน ก็เดินเท้าต่อเกือบ 2 กิโลเมตร เพื่อที่จะไปอ่าวโกเบ เส้นทางเดินจะต้องผ่านนันกิงมาจิไชน่าทาวน์ของโกเบ และเป็นหนึ่งเดียวของภูมิภาคคันไซ ที่นี่มีร้านของกินเป็นร้อยร้านเลยนะ แต่เนื่องจากมีเวลาไม่มาก เลยมุ่งหน้าไปปลายทางของเราก่อน โกเบ เป็นเมืองท่าที่ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมาตั้งแต่อดีต วัฒนธรรมจึงเป็นแบบผสมผสานที่เห็นได้จากสถาปัตยกรรม รวมถึงอาหารการกิน ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลสด เนื้อวากิว A5 ระดับสุดยอด ที่นี่มีบ่อน้ำร้อน อาริมะออนเซ็นที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น รวมถึงสถานที่อื่นๆ อีกตั้งหลายแห่ง แต่ครั้งนี้จะมารับลมชมวิวที่อ่าวโกเบ ที่เห็นสูงเด่นเป็นสง่าตั้งแต่ไกลๆ นั่นคือโกเบพอร์ตทาวเวอร์ เส้นสีแดงที่สลับเป็นตารางคล้ายเชือก มีลักษณะคล้ายกับกลองญี่ปุ่น รูปนาฬิกาทราย แบบดั้งเดิมนี้ สร้างเสร็จเมื่อคศ 1963 สูง 180 เมตร ด้านในมีทั้งหมด 5 ชั้น ชั้นบนสุดจะเป็นจุดชมวิวเมือง ที่มองได้ 360 องศา ตั้งอยู่ในบริเวณสวนเมริเคน สวนสาธารณะขนาดใหญ่ พื้นที่กว่า100 ไร่ ที่พลาดไม่ได้เลยคือต้องมาเก็บภาพกันที่มุมนี้ และที่บอกตั้งแต่ต้นเรื่องว่าที่นี่มีความโรแมนติก ก็คือวันนั้นได้เห็นภาพการแต่งงาน และเห็นคู่รักหลายคู่ออกมานั่งรับแดดอุ่นๆ กันที่บริเวณนี้แน่ใครโสดก็อย่าเพิ่งอิจฉาล่ะ ที่นี่มักจะมีการจัดงานอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะวันหยุดไม่ว่าจะเป็นการออกร้านขายของ งานแสดงศิลปะ หรืองานดนตรีต่างๆ มีคนมาเล่นกีฬาและออกกำลังกายกันด้วย โครงเหล็กสีขาวที่เป็นรูปเรือนั้น คือพิพิธภัณฑ์สมุทรศาสตร์โกเบ จัดแสดงเกี่ยวกับการเดินเรือทางทะเล และประวัติศาสตร์ท่าเรือโกเบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เปิดให้เข้าเมื่อคศ 1987 ภายในนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์คาวาซากิกู๊ดไทม์เวิลด์ที่ถือกำเนิดในเมืองนี้ จะมีประวัติของบริษัทและสิ่งที่เคยสร้างเอาไว้ เช่น มอเตอร์ไซค์หัวรถไฟ รวมถึงหัวรถไฟชินคันเซ็น เฮลิคอปเตอร์ และหุ่นยนต์ ที่ด้านข้างสวนสาธารณะแห่งนี้ จะเป็นโกเบฮาร์เบอร์แลนด์ ศูนย์รวมช้อปปิ้ง และร้านอาหารมากมาย ไว้ในที่เดียว ตรงนี้ยังมีชิงช้าสวรรค์ให้ขึ้นไปชมวิวเมืองได้อีกหนึ่งจุด และนี่คือบรรยากาศในยามค่ำคืนนะ แสงไฟในยามค่ำคืน มันช่างโรแมนติกซะจริงๆ คลิปหน้าจะพาไปพิพิธภัณฑ์เด็กอังปังแมน โกเบ คิดว่าเด็กๆต้องถูกใจสิ่งนี้กันแน่นอน